วันนี้อาหารเย็นทำอะไรครับแม่บ้านสมองไวของเราครับ
ผัดกะหล่ำปลีใส่ไส้กรอกไก่
ผัดกะหล่ำปลีใส่ไส้กรอกไก่
แก่
อาหารสำหรับคุณลูก และครอบครัว
คนเด็ก เด็กๆกิน
เออเนาะเห็นไส้กรอกแล้วนะโอ้หอมแล้วอ่ะ ลงไปแป๊บเดียวหอมแล้วเนาะนี่ใช้น้ำมันอะไรอ่ะ
น้ำมันถั่วเหลือง
น้ำถั่วเหลืองเหรอ
ก็
ฟ้า ฝาเรียกฟ้า
เดี๋ยวแป๊บเดียวแม่ผัดอย่างเงี้ยไม่กิน
โอ้โหสีสันสวยงามด้วยแครอท
ทะลุ
ใช่ไหม
กินไม่กิน
นะ
ทะลุ
อ่า
นี่เนี่ย
นี่แครอทใช่ไหมครับแครอทกับ
แค่
ไส้กรอกไก่
ไส้กรอกไก่ซีอิ๊ว
อ่า ท่านก็หาสามารถหาซื้อได้ตามตลาด นะมีทั่วไป หรือว่าร้านสะดวกซื้อก็ได้ นี่คืออาหารยามเย็นสะดวกสะดวกง่ายๆจะ
เด็กได้กินผักด้วย
สังเกตว่าบ้านเราเนี่ย ไม่ใช้กระทะนะครับ ใช้หม้อ
กระทะ
มันง่ายกว่า
ให้น้ำมันไม่กระเด็น
น้ำมันไม่กระเด็นด้วย
ผักกระทะก็มีไม่ได้มี
อร่อยถูกใจว่างั้น
อันนี้แช่ไว้3
แช่นานไหมอ่ะ
รอบแช่ก็
แช่3 รอบเลยเหรอ
3 รอบก็น้ำนั่นรอบน้ำดิบใน2 รอบน้ำครั้งแรกนานหน่อย
อ๋อ อ๋อแล้วก็มาล้าง2 รอบ
ล้าง2 รอบ
นะ เพื่อให้สะอาดเพราะว่ากะหล่ำปีนี่มันเขาบอกว่ามีสารมียาเยอะ
ยาเยอะ อันนี้นะซอสหอยนะคะซอสหอย
เราใส่ซอสหอยไปด้วยหอยนางรม
ซอสหอย ซอสหอยนางรมนี่แหละซอสหอย
นะ ประมาณเท่าไหร่ประมาณสัก2 ช้อนได้ไหม
ก็กะปริมาณ
อ่า
กะ ก็ไม่เยอะมากแล้วก็ น้ำไอ
อะไร
ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม
ซีอิ๊วเห็ดหอม ให้กลิ่นหอม
น้ำตาลกินได้
น้ำปลาใช่ไหม
นะคะข้างล่างเดี๋ยวเรา
ได้ได้ได้เอาไหมเดี๋ยวหยิบให้ ใส่น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาล
เอ๊ะสังเกตว่าบ้านเราไม่ใช้ผงชูรสป่ะ อันนี้เป็นรายการอาหารหรืออาหารยามเย็นที่ไม่ใช้ผงชูรสนะครับ เอาแล้วมาแล้วน้ำปลาอ่ะ เริ่มเดือดแล้ว นะครับเริ่มเดือดแล้วก็รู้สึกจะมีกลิ่นหอมๆของ
น้ำปลาหน่อยนะ น้ำปลา
ประมาณช้อนหนึ่งช้อ
เล็กๆอ่ะแล้วก็เราก็มาชิมอีกทีนึง
นอาหาร อ่า
รสชาติ
โอเค
ใช้ได้ไหม
ต้องใส่ไข่อะไรไหมอ่ะ
แล้วแต่จะใส่ก็ได้แต่นี่ไม่ใส่
แต่นี่ไม่ใส่ใช่ไหมอันนี้เมนูนี้ไม่ใส่ไข่นะครับ
พูดถึงจะใส่ไข่ก็ได้เลยแต่คนจะกินไง
หอมแล้วว่ะโอ้ยเมนูนี้เริ่มหอมขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เราก็ คิดว่าอาหารเย็นแบบง่ายๆเรา
อ๋อ
แม่บ้านเราผัด ผักเสร็จเรียบร้อย
ใส่อะไรก็ได้
นะครับ ก็มาตัก ให้ชมกันแล้วก็เดี๋ยวได้ชิมกัน แต่จริงแล้วเราก็กินทุกวันนั่นแหละ แล้วก็ ทำ อันนี้เราไม่ใส่ ผงชูรสใช่ไหม
ไม่ใส่ผงชูรส
อ้าวไหนลองดูสิครับ
คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
คุณแม่บ้านเรา
อาหารทำไวๆ
อร่อยนะ เอาไว้ให้ลูกกินด้วยครอบครัวเราได้กินด้วย
ถ้าได้ค่ะเด็กๆกินกับผัดผัก
นะ เขามีอะไรบ้างอะส่วนผสม
แครอทกะหล่ำปีไส้กรอกไก่ซีพี แล้วก็ ซอสหอยน้ำมันพืช น้ำปลาน้ำตาล ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม กระเทียมเจียว
โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวถ่ายรูปไว้